มา
ถึงไปแน่
ไปอาคาตาดอาคาตาดเร็ว
ไปแน่ ไปไหนหลังหน้าไปดิ
เอ้ยเดี๋ยวเราเปิดเสียงเกมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมเมื่อกี้
เห็น
เห็นหรือ
ไอพี่เด็ก
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า นั่นเจอแล้วนั่นงั้น นี่
ไหน นู่น พี่ออกมาตัวเดียว
ต้องมีผู้กล้าเข้าไปเก็บนะครับผม
เก็บตรงไหน ก็ตรงไหนเก็บอ่ะไก่ดีกว่า
เดินชน มานายวัวหน้าห้องเก็บ
ไปว่าน้องอ่ะ
เราเลย มาทางไหนต่อ
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ใส่หม้อมาแล้วก็งายไปไหมอ่ะ
นี่ เราอยู่นี่บี
เออไป ไปไหน
เดินมาตา
เราว่าไป
เร็วๆ นู่นเจอแล้ว
ตกใจจัด
เจออีกแล้วเอ
พี่มาเร็ว
แหน่ บีไปไหน
เต้มองมาขับงานไปไหม
เฮ้ย มาเร็ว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 ตามข้ามาหน้าแม่นาง
ไหนวะ
ข้าอยู่นี่แม่นาง ตามข้ามาแม่นางข้าจะพาท่านไปหยิบคัสตาร์ดชิ้นที่3
ปิดไฟไปยัดพลังงานเจริญลงเลย
<laughs> มานี่เลยแม่นาง
เราต้องวิ่งนี่มัน slenderman น่ะ
ใช่แล้วเมื่อกันนั่นแหละวิ่งนี่แต่มันขึ้นมาบางที่มาเป็นภาพร้อน ดึบขึ้นมา
เฮ้ย ตกใจ
ข้าจำได้แถวนี้มีหนึ่งตัว มาเร็วท่าน
ปิดเจอแล
นู่นนอนอ้ยู่ยา
ว
ฮิ บีไปไหนบีไปไหน มาเร็ว ระวังตัวสีเหลืองระวังตัวสีเหลืองระวังตัวสีเหลือง
เต็ม
ระวังตัวสีเหลืองเฮ้ยบีมันมาเร็ว
เลย เฮ้ย เนี่ยเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
บีวิ่งอะบีบีมาไกลๆแล้ววิ่ง
ไปได้แล้ว
บีตามเรามานี่บีตามเรามาตามเรามา ตามเรามาตามเรามา
อยู่ตรงไหน
นี่เราอยู่นี่
อ๋อนั่นนะ
บ้า โอ้มันกรีด
เต็ม
ตกใจไหม เฮ้ยมาแล้ว ไอ้เปรตนี่โอ้ ไอ้เหี้ย
มาแล้วเจ้า ยังไงอะ
ไหนบีอะ บีอยู่ไหน ไหนล่ะ
อยู่นี่ อยู่ไหน
บีอยู่ไหนอัน
อยู่ไหน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เปรตนี่คนตามมาแล้ว
อยู่ดี
เฮ้ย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  บีเปิดไฟดิ บีวิ่งมาตรงไหนอ่ะ
เหมือนเขานี่
เฮ้ย
เหี้ยตอนนี้เรื่อง
บีขึ้นไปบนเขาเหรอ
อ้าวลูดลงมาแล้ววิ่งกันแล้ว
นายอยู่ไหนอ่ะบนเขาเฮ้ย
ไอ้เรื่อง อยู่แถวๆน้ำนี่อยู่ริมน้ำนี่
ฮะ
อยู่ริมน้ำ
เอออยู่ริมน้ำนะเดี๋ยวเราไปฮะ
อยู่เนี่ยอ้า
แต่บีอยู่แถวนี้นี่ถ้ามันกรีดเลย วิ่งแถวริมน้ำมานะอยู่ริมน้ำมาเลยเดี๋ยวไปฮะ อยู่ติดริม
อยู่เนี่ยอยู่ข้างๆกับน้ำนี่
ฮะ
อยู่ดีดีนี่ดีดีเข้ากับน้ำนี่ เออ
เข้ากับน้ำภูเขาอะเนอะ
โอ้มึงตายมันบังอ่ะ
ตรงนี้นะ ไหนอะบี
อยู่แถวๆนะ
แถวไหนนะ
อยู่แถวๆเขานะ
เฮียตาย
ตายแล้ว